สาธุ สาธุ สาธุ
ใกล้ๆ ป้าไหลไปใกล้ๆหนูใกล้แม่อยู่แล้ว
มาได้แล้วหรือ
ครับ
ไม่มีคำอ้างแล้วใช่ไหม
ครับ
คิดถึงท่านไหมเล่า
คิดถึงครับ
ท่านก็อยู่กับพวกเจ้านั่นแหละ ก่อนเปิดร้าน ท่านพ่อ
ครับ
ช่วยลูกด้วย ขอยอดเท่านี้ เข้าใจหรือไม่
เข้าใจครับ
เจ้ารู้ใจกว่าใครเพื่อน
จะถามอะไรแม่ไหม
ครับ ขอพรแม่ครับ
ปีนี้เป็นยังไงบ้างหกแปด
ก็
<laughs> หกแปด
ขอพรแม่ให้กิจการ ดำเนินก้าวหน้าไปด้วยในทางที่ดี ค้าขายมีกำไรครับ แล้วก็ขอเรื่องสุขภาพของตัวผมอะครับ เพราะอายุก็มากแล้ว
สุขภาพก็ยังดีนะ ไม่มีอะไรเป็นปัญหา ยังยกซดไหมเล่า
ไม่ค่อยแล้วค่ะ มีบ้าง
อย่าว่าไม่ค่อย ต้องไม่
อืมเพราะเคยฉี่ไม่ออกมาแล้ว
ต้องไม่
ครับ
บอกแล้วค่ะ พอเขาเริ่มดีขึ้นเขาคิดว่าไม่เป็นไร แต่หนูเตือนแล้ว
แล้วเป็นยังไงเล่า อยากอยู่กับลูกกับหลานนานๆหรือไม่เล่า
ครับ
ก็นี่ไง คนอื่นเขาไม่กินเขายังไม่ตายเลย
ครับ ตอนนี้ไม่ได้กินแล้วครับ
เพราะตอนนี้
หยุดมาปีฝ่าแล้วครับ
สาธุ ขอให้หยุดตลอดได้เพื่อสุขภาพเจ้าเอง
ครับ ไม่ดื่มแล้วครับ
สาธุ ส่วนธุรกิจอย่างที่เจ้าพูด เมื่อกี้แม่บอกไปแล้ว
ครับ
ขอพ่อ บอกพ่อ
เปิดร้านนะคะ
ค่ะ
อยากได้เท่าไหร่บอก
ค่ะ
ระลึกถึงท่าน แล้วเรียกท่าน
เพราะก็ คิดถึงท่านตลอดนะครับ
ในเมื่อคิดถึง ก็ต้องทำความดีให้ท่านด้วย
ครับ
สวดมนต์ปฏิบัติบ้างไหมเล่า
สวดครับ ผมสวดทุกคืนครับ
ภาวนา
ไม่ ไม่ค่อยได้ภาวนา
นั่งสมาธิ
สวดแต่ว่าสมาธิเขานั่งไม่นั่งนั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้ นั่งได้ไม่เกิน ห้านาที
จิตจิตจิตน่าจะไม่นิ่งอะ
จิตไม่นิ่งครับ
จิตคนไม่นิ่ง
เพราะผมก็พยายาม พยายามหลายหนมาก พยายามจะให้นิ่ง ครั้งนั่ง นั่งก็เหมือน มีอะไรมากวน มีวูบ ๆ วาบ ๆ
ปล่อยวางแล้วให้อยู่กับตัวเรา
หาโอกาสอยู่ มีโอกาสจะมา
หายใจออก
ไม่
ให้อยู่กับลมหายใจ
ครับ
จะได้ห้านาทีหรือสิบนาทีก็ช่าง นั่นคือการเริ่มต้นของเรา วันแรกได้ห้านาที ก็ถือว่าดีแล้ว
ครับ
เขายังเขายังไม่เข้าใจในการนั่งสมาธิแม่เขาเลยไม่ไม่รู้ว่านั่งแบบไหน
แล้วแผ่บุญ ก็ต้องมาปฏิบัติ มาเรียนรู้กับพระคุณเจ้า เพื่อนำไปใช้หรือนำไปปฏิบัติที่บ้าน
ผมไม่ ไม่เคยปฏิบัติเลย
เขานั่งอยู่เฉยๆตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาเบาเขาคือนั่นสติสมาธิเขาเขาคิดแบบเนี้ยค่ะแต่มันมันต่างจากที่เรานั่ง
เพิ่งเพิ่งจะมาเริ่ม
นั่นแหละ เพราะเขา
นี่ผมเพิ่งเพิ่งเริ่มมาปฏิบัติ
แม่ถึงบอกว่า มาเรียนรู้กับพระคุณเจ้า เพื่อที่เจ้าจะเอาไปปฏิบัติที่บ้านก็ได้ ทำได้ แต่เจ้าไม่มาเอง โน่นโน่นนี่นี่นั่นนั่น
ชนไก่ค่ะ
ครับ
<laughs> ติดไก่ ยังไม่ละทางนั้นค่ะ
ตีไก่ ไก่ตี ไม่กลัวแขนตัวเองหักบ้างหรือ ไม่กลัวขาตัวเองหักบ้างหรือ
เราไม่ได้ตีเขาแขนขาหักครับ
เจ็บไหมเล่า
<chuckles>
เขาก็ไม่อยากเจ็บเหมือนเรา
เขาเขาปวดแขนอยู่ค่ะปวดแขนปวดหลังหนูบอกว่านี่แหละกรรมเขาบอก
ครับ
คือกรรมของเขา
ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อหนู <chuckles> หนูบอกเขาแล้ว
คุณพ่อต้องมาสื่อกันเลย จะได้ฝึกนั่งสมาธิด้วย
เขาก็ไม่อยากเจ็บตัวเหมือนเรา
ครับ
แค่คนมาชนเราต่อยเราแค่นี้โกรธไหม เจ็บไหม
ฮะ
เจ็บครับ
อะไรแม่
ก็นี่ไง
อ๋อสาธุ
เก็บเลย เก็บเลย
เขาก็เหมือนกัน
เอาไม้ติดหัว
เก็บฝันเลย
เขาเป็นสัตว์
ครับผม
เขาก็เลี่ยงไม่ได้
ครับ แต่ผมก็ห่างเยอะแล้วครับ ไม่ค่อยเท่าไรแล้วครับ
ขาดเลยดีกว่า
จะพยายามครับ
สาธุ จะรอดู
ครับ
ทำให้ได้
มีกำลังใจที่ดี
ครับ
อันไหนลดละได้ ซึ่งมันเป็นบาปเป็นกรรม มันจะทำให้กายสังขารเราไม่ดีด้วย ให้ลดนะ
ครับ
แค่ตรงนี้รักษาสุขภาพ ส่วนข้างในเจ้าไม่มีอะไร ปกติ
เรื่องเรื่องอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ก็ ไม่มีใช่ไหม
มี
เพราะว่าหนูจะคอยเตือนตลอดเวลาขับรถ
มี ถึงบอกว่าให้ระวัง
จะรอดพ้นอันตรายไหมอะแม่ เพราะว่ารถมันเยอะมากนะ ขอแม่คุ้มครองรักษาด้วยนะคะ
แม่ถึงบอกว่า กรรมอย่าก่อ
พ่อปู่หนูอะเตือนตลอดเลยว่าให้สวดมนต์นะหนูหนูรู้แล้วแหละว่า ยังไงแต่ว่าหนูก็ไม่รู้มากน้อยแค่ไหน พยายามที่รอบคอบที่สุด ขอให้หนักเป็นเบาแล้วกันนะแม่
ขับรถให้มีสติเท่านั้นเอง
ครับ
ส่วนที่ทำเขาให้ทุกข์ทรมาน ไปตีเขาอะ เลิกได้เลิกนะ
ครับ
สิ่งนี้แหละจะทำให้เขามีอุบัติเหตุ
แล้วครอบครัวล่ะแม่เวลาไปด้วยกันก็ไปกับลูกหลานหมดเลยนะ
ก็เป็นผลพวง
พ่อปู่บอกว่าให้ใส่ผ้าไว้ตลอดนะอย่าถอด ปู่น่าจะรู้เหมือนกับกับน้องกัปตันที่จะโดนรถชนน่ะปู่จะถามทุกวันเลยว่าลูกเป็นไงมั่ง นั่นแหละหนูว่าน่าจะใกล้แล้วนะถึงถึงเตือนบ่อยมาก
ถึงบอกว่าให้มีสติทุกขณะไงลูก
เวลาขับรถหนูถึงต้องคอยบอกเขาเขาก็เขาคิดว่าเขาเป็นคนขับเราไม่ได้ขับเงี้ย เหมือนว่า
อย่าประมาท
ถ้า
ครับ ไม่คือไม่เคยประมาทเลยครับ
แต่มันพลาดได้
บางครั้งมันจะขับเร็วแต่ผมก็ไม่ประมาท
รอบตอนค่ะตอนมาค่ะก็เจอตู้คอนเทนเนอร์อะปาดหน้าเหมือนจะให้เราชนเขาแต่จังหวะคือดีไม่ใจร้อน ค่ะ เหมือนจะจะได้มีเรื่องแต่ก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นแม่ถึงบอกว่าถ้าสวดมนต์ภาวนา
ค่ะ
มันช่วยเราได้ ให้หนักเป็นเบา จากเบาก็ไม่มี
สวดมนต์ผมสวดเกือบทุกคืนครับนานๆจะเว้นสักคืน แต่ถ้าเป็นวันพระผมจะสวดยาวเลย
ถ้าเวลา
ก็คือได้แต่สวดท่องจำ
ยาว
แต่บุญใหญ่ที่สุดคือการภาวนา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นั่งไม่ค่อยได้
มาฝึกที่นี่ค่ะคุณพ่อ
แม่แม่เวลา
ลองมาสักสามวันไหมเล่า
อืม ลองดูค่ะ
ขอพักไปก่อนแล้วกัน
เขายังทำได้เลย
สามวันเอง
คราวคราวที่แล้วที่เขามาผม มาไม่ได้ติดอะไรนะ
ไม่รู้ไม่ต้องถามเรื่องนี้
จำไม่ได้
ไม่ติดหนูไม่ติด
ไม่คุณพ่อมาปฏิบัติให้ตัวเองสามวันก่อน
ต้องถามตัวเอง ต้องถาม ไม่แต่ว่าหนูคิดไว้แล้วว่ามีโอกาสเดี๋ยวหนูจะพาลูกๆมาอยู่
สาธุ
ค่ะ
ให้เขามาเรียนรู้
เพราะหนูอยากให้เขามาฝึก
ให้เขามาปฏิบัติ
ด้วยตั้งแต่เด็กๆ
เพื่อตัวของเขาเอง
ตอนนี้เขาอาจจะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาก็ไม่นอกลู่นอกทาง ก็ถือว่าให้เป็นบารมีเขาได้มีบุญคุ้มครอง
ถูกแล้ว อย่างน้อยๆพ่อแม่
ค่ะ
ต้องเป็นผู้นำร่อง
ใช่ค่ะ
พ่อแม่ต้องเป็นผู้ ที่ทำให้เขาได้เห็น
เพราะว่าตอนนี้หนูไปขายของอยู่ที่โคราชไม่มีงานอยู่สามเดือน แล้วพอดีมีน้องเขาเคยขายอยู่ที่นั่นแล้วตลาดมันดีให้หนูไปขาย หนูก็เลยบอกว่าถ้าหนูได้ยอดตามเป้า อ่าถึงเดือนมีนาค่ะไม่ไม่ไม่กุมภาก็ได้ถ้าตามที่เป้าที่หนูต้องต้องการเนี่ยกำไรเกินห้าแสนขึ้นไปหนูจะพาลูกมาปฏิบัติสักสามวัน มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะแม่แต่คือมันก็เป็นความ อยู่รอดของเราด้วย ก็น่าจะได้นะคะหนูว่า <laughs> พอได้ไหมแม่ ถ้าหนูเพราะว่ามันมีเวลาตั้งสองเดือนนะ มกรากุมภา
เจ้าอธิษฐานจิตถามลูกๆไม่เล่าเขายอมหรือไม่
ถ้าหนูมา ลูกก็ต้องมา
สาธุ
เพราะว่าหนูไปไหนเขาต้องไปส่งหนูอยู่แล้ว ค่ะ
ก็ขอให้สมความปรารถนา อย่างน้อยๆเพื่อเป็นแนวทางของเขา
แต่ ค่ะคนอื่นไม่มาเสื้อดำก็ต้องได้มาแน่ๆ
โตขึ้นกว่านี้
<laughs> ยังไงต้องได้มาติดตัวแม่อยู่แล้ว
สาธุ
แต่พ่อก็ก็ไม่ก็แล้วแต่เขาอะค่ะ
ต้องได้มา
อยู่ที่จิตของเขาแล้วแม่เราบังคับไม่ได้
ใครทำใครได้ ใครสร้างบารมีคนนั้นก็ได้
แต่ที่ลูก แต่ที่ลูกที่หนูต้องให้มาเพราะ
ทำแทนกันไม่ได้
ครับ
ว่า เราไม่ดึงลูกไม่ได้เพราะเรารู้อะไรเป็นอะไรอยู่ ถ้าเราปล่อยไปเท่ากับพลาด <laughs> มันไม่ได้อะแม่ ใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องรีบเร่งปฏิบัติแล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปีนี้มันโหเตือนมากเลยว่ามันแรง
ครับ
เราต้องทำเอง
เขารีบเก็บแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
เขามาเก็บกวาดแล้ว
จริงค่ะ เชื่อแม่
ถ้ายังมีโอกาสหันเข้ามาปฏิบัติมันยังทัน แต่ถ้ายังไม่เชื่อยังปล่อยปละละเลย ประมาทกับชีวิตนั่นแหละ
มันไม่มีโอกาสที่จะกลับมาแก้ไขใช่ไหมแม่ เราอาจจะรอดแต่สังขารเราไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอาจจะออดออดแอดแอดไปก็ไม่ทัน
เมื่อคิดได้ เขาเรียกว่ามันสายแล้ว
ใช่ค่ะ หนูถึงเพียรทุกวันนี้นึกถึงแต่ อยู่นี่แต่หนูตัดทางโลกยังไม่ได้หนูก็เลยต้อง พยุงไป
ให้เราอยู่สายกลาง อย่าทิ้งในเมื่อเรามีภาระทางโลก
ใช่ ใช่
เราก็ทำไปในหน้าที่ของเป็นแม่ ทางธรรมเราก็ไม่ปล่อย เราก็ไม่วาง
ใช่
ปฏิบัติควบคู่กันไป จนกว่าเมื่อไหร่ที่เจ้าพร้อม แล้วทุกคนยืนด้วยตัวเขาเองได้ มันก็อยู่ที่เจ้าแล้วจะตัดสินใจยังไง
ใช่ค่ะ หนูมี แนวทางแบบไหนบ้างแม่ให้ ให้ให้ ให้ปัญญาหนูหน่อยได้ไหมคะให้คำปรึกษาหน่อยได้ไหม
แนวทางณที่นี้เจ้าหมายถึงตรงไหน
ก็
ทางโลก
ทั้งทางโลกด้วยทางธรรมด้วย
ก็ที่แม่บอก ให้เดินควบคู่กันไป
ค่ะ
ถึงเวลาที่ต้องมาทำหน้าที่ของการเป็นแม่ การเป็นภรรยา เจ้าก็ทำไป แต่ต้องอยู่ในศีลในธรรม
ค่ะ
แล้วทำให้เขาได้เห็นว่าเราปฏิบัติในทางนี้ มันดี
ใช่
มันไม่มีความที่เป็นบาป
ใช่
ส่วนทางธรรม เมื่อไหร่ที่เจ้าพร้อม ก็เข้ามาปฏิบัติ ห้าวันสิบวัน อย่างที่เจ้าเคยทำ มันอยู่คู่กันได้ เข้าใจไหมลูก
ค่ะ
ต่อเมื่อใด ลูกหลานบริวารเอาโตขึ้นรับผิดชอบได้ เมื่อนั้นเจ้าจะตัดสินใจละทางโลก มันก็อยู่ที่เจ้า
ใจหนูตอนเนี้ย
บำเพ็ญเพียร
ถ้าถ้าไม่มีพ่อแม่หรือลูกที่ห่วง หรือหนูอ่ะเหมือนเหมือนไม่อยากจะอยู่ทางโลกจะแนวโน้มมาทางธรรมมากกว่า
ทุกคนมันมีวิบากกรรมไงเล่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาแล้วเจอกันแล้วก็ต้องชดใช้กันไป ร่วมสร้างกันไป แต่ณถึงจุดหนึ่ง มันจะเป็นช่วง ธรรมกับโลก ต้องแยก
ใช่
แต่ตอนนี้ ให้คู่กันไปก่อน
ให้ให้พ้นกันไปตรงนี้ก่อน
ปฏิบัติแล้วก็ทำภาระหน้าที่ของเจ้าไปแบบนี้ อย่าทิ้ง ทางธรรมเท่านั้นเอง เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
สาธุ
งั้นเดี๋ยวหนูก็ลาแม่กลับใต้ก่อนนะคะหนูจะไปใต้ไปซื้อทุเรียนกลับมาขายที่โคราช ให้ให้หนูราบรื่นปลอดภัยทุกการเดินทางหรือ ทำการค้าขายใดก็ขอให้ลูกสำเร็จง่ายๆมีกำไร ให้ได้ นำทรัพย์มาทำบุญถวาย ต่อหลวงตาและพระพุทธศาสนาต่อไป ให้มีเงิน เลี้ยงตัวเองและครอบครัวอยู่สุขสบายด้วยเถิด
สาธุ เมื่อใดที่เจ้าก้าวขึ้นรถ ให้ระลึกถึงเทวดาที่อยู่ที่นี่นะลูกนะ เขาจะนำคุ้มครองพวกเจ้า แล้วขอให้ธุรกิจของเจ้าเจริญรุ่งเรือง ได้ดังที่เจ้าตั้งจิตอธิษฐานไว้
บุญใดที่หนูทำก็ขอให้แม่ได้รับบุญกับหนูด้วยนะคะ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะ
ขอกอดแม่หน่อยได้ไหม สาธุนะคะ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะลูกนะ
สาธุค่ะ
ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะ
คิดถึง
เมื่อไหร่ว่างจากทางโลก ก็เข้ามาหากันที่นี่ได้ เข้าใจไหมลูก เมื่อไหร่ที่มีโอกาส ได้ย่างกาย ไปฝั่งทางบ้านเจ้า ก็จะไปแวะเยี่ยมเยียนนะ สาธุ
ขอบคุณ โหลดลานะคะ
สาธุ
ลาก่อนครับ